หมูปิ้งหมักนุ่มเด้อพี่น้องเด้อฝีมือแม่วันศีลครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ยหมักใส่นมอย่างดีครับพี่น้องมันน่ะโอ้ย หมักนมทรงเคียงติ ห่วยยินบ่คักยินแต่ว่าหมักนมทรงเคียงล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้องครับแซ่บๆกันครับมื้อนี้ รสจัดจ้านดีครับ แก้วด้วยน้ำจิ้มครับซึมซับกันในเนื้อหมู อื้อหือ
มาเด้อพี่น้อง มากินหมูปิ้งนำกันเด้อจ้ะสูตรหมักพิเศษเลย หมูปิ้งนมสดทรงเครื่องเด้อพี่น้องนี่นะ แต่แซ่บบ่พี่น้อง สูตรหมักหมักเองจ้ะ ย่างเอง แซ่บๆกันเด้อพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีครับมีตัวแดนแฟนที่คุณหอดสุขุสุขนครับมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเนี่ยมากินหมูปิ้งหมักนุ่มเด้อพี่น้องเด้อฝีมือแม่วันศีลครับพี่น้องมาเนี่ยโอ้ยหมักใส่นมอย่างดีครับพี่น้องมันน่ะ โอ้ย หมักนมทรงเคียงติ ห่วยยินบ่คักยินแต่ว่าหมักนมทรงเคียงล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> มาแซ่บๆครับครับพี่น้องมื้อนี้ พร้อมน้ำจิ้มครับรสเด็ดๆเด้อพี่น้องเด้อฮะ โอ้หอมไม่ห่วยครับพี่น้องถือไฟ ตกใส่ทานในบาดนี่ก้วนกลมจู้จู้อยู่พี่น้องเอ้ยมา ตอนสีแรกๆครับพี่น้องบรรยากาศดีๆครับนี่โอ้ยอย่ามันอย่างเลยหอมได้งามครับ น้ำจิ้มครับพี่น้องฮะ เฮ้ย จุ่มปูดพี่น้องจุ่มเลย จุ่มปูดขึ้นมาเอ้ยหย่อยหยาดหยาดเลยพี่น้องความหอมความนุ่มครับพี่น้อง หาลองเบิ่งครับผมก็สิได้กินแล้วพี่น้องมาเนี่ย หมูทรงเคียงเด้อพี่น้องเด้อ อืมหมู อืมหมูหมักนุ่มทรงเคียงมานะพี่น้องเอ้ยทางนั้น มาพี่น้องครับแซ่บๆกันครับวันนี้ อื้อหือ เนื้อนุ่มครับหอม ยำเมีย ว่า ว่าง่ายว่านุ่มนุ่มเขียววันเท่าเลยพี่น้องเอ้ย อื้อหือ แซ่บครับพี่น้องลองมือเด้อพี่น้องเอ้ย ว่านะ น้ำจิ้มรสเด็ดครับ บ่เผ็ดบ่แล้วเพิ่นว่า อื้อหือ บ่ สุดยอดครับพี่น้อง รสจัดจ้านดีครับ อื้อหือ เฮ็ดจั่งซี้พี่น้องบ่ต้องห่วงเลยแซ่บครับออกที่นุ่มหอมๆไปกินนมจักหน่อย
นมสดเลยเด้
กินยามใดกินฮอดผู้เฮ็ดบัดนั้นพี่น้อง อื้อหือ เจ็ดแปดไม้พี่น้อง มึงเนี่ย คือไปโดน แก้วด้วยน้ำจิ้มครับซึมซับกันในเนื้อหมู อื้อหือ สู้กันยังไงพี่น้องมันทางก็ โอ้ รอมึงเด้อครับแฟนคลับสมสุบอนครับพี่น้องมึง ตามแม่มันสินพาเห็ดแล้วครับ อืมอื้อหือ อืม <coughs> เปลี่ยนไม่ยุ่งพี่น้องคำมาก ฝนตก เศร้าไหมครับ อืม อืม เฮ็ดแบบนี้เนื้อบ่หยาบเด้อพี่น้อง หยำง่ายครับ ผู้เฒ่าก็กินได้ครับเด็กน้อยก็กินดีส่ำนี้ ใส่ในดอกเลยครับ อืม โอ้ ตะไมพี่น้อง บ่ต้องใส่ข้าวก็อิ่มโดน อืมเจ็ดแปดใหม่เลยพี่น้อง แล้วเดี๋ยวคืมฟ้าคืมฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อือหือ โอ้ ท้องแก้นขอรอได้พี่น้องซ้ำกันกับหน้าผากมับเลยฮึ ซีนครับ ซีนหมูเด้อพี่น้องเอ้ย หมักนุ่มทรงเครื่องพันนะแม่มันสินว่า สุดยอดครับอ่ะลองเบิ่งไปเฮ็ดไปทำเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยความอร่อยอร่อยครับมันสิหอมออกสีนมอย่างน้อยครับพี่น้องครับมันเข้าท่าอยู่ละ ลองเบิ่งครับมันก็จะได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยหมักนมเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ แซ่บครับพี่น้องฝนกับจอจันไหลเข้ามาไหลเข้ามาพี่น้องมืดฟ้ามืดฝนขึ้นมาแล้ว อาจจะได้ก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักจุผักครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำไปเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับพี่น้องป้าปีป้าน้องครับกินข้าวยามเว้นยามขึ้นครับพี่น้องเปิดพ่อยามได้เห็นยามนั้นครับบ่เปิดบ่พอซะเลยเพิ่นว่าก็เบ็ดหมด ชาติใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เอาผู้ใดตาบอดในเมื่อตาใดคำยางบ่ได้ขอให้เล่นหันเด้อพี่น้องผู้ใดขาขดขางอข่อยขาซื้อชิงนิ่งครับผู้ใดเป็นโรคเก่าโรคสิบก็ให้สวงให้เศร้าครับพี่น้องผู้ใดบ่สมบูรณ์สำบายเด้อพี่น้องเด้ออ่ะแล่นเข้าเคียงหมูเด้อพี่น้องมาลองเบิ่งมาหมักนมก็ยังแม่มันสินบ่เฮ็ดล่ะครับลองเบิ่งครับอย่างให้ดีหอมๆครับพี่น้องอ่ะยำจั่วจั่วจั่วเลือดเอียลิลิลิต้นจุดแล้วก็พอเอี่ยมอากตบดากเปะย่างเซ้ยเพิ่นว่า อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับโชคดีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ยร่ำรวยสุขสุขคนครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ไปกินข้าวครับผม